คืออะไร
สวัสดี สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง เอออันแบบว่ามันแปลกๆเนาะใส่หมวกที่พระอาจารย์ฝั่งไทยฝากมาให้แล้วก็ตอนนี้ไมค์ไร้สายก็มาใส่ปกติแล้วเนาะเนื่องจากว่าได้ซื้อแจ็คใหม่ซึ่งแจ็คห้าก็มาฮอดตะกี้นี่เนาะพี่น้องแล้วก็มาลองเลย <laughs> นี่ก็สิบ่ได้แบบว่าใส่ไมค์สายอีลุงตุงนังอีกแล้วเนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์ก็สิเอาเงินที่เหลือจากที่ทำบุญให้แฟนคลับที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะ ก็จะเหลือเงินอยู่ เจ็ดแสนเก้าสิบสี่พัน กีบเนาะพี่น้องอันนี้ก็ยังเหลืออยู่ เจ็ดแสนเก้าสิบสี่พัน ก็คือสิไปช่วยวัดเหนือซึ่งวัดเหนือก็คือวัดโนนสว่างที่เราไปทำบุญค่ะคือวัดโนนสว่างใต้อันนี้ค่ะวัดโนนสว่างเหนือเนาะพี่น้อง ก็เป็นวัดวัดคูบ้านคูเมืองของเมืองชนบุรีเนาะตั้งพร้อมเดียวกับตั้งเมืองใหม่วัดพระจันทร์ลายซึ่งก็มีประวัติเก่าแก่แต่กี้แบบพระจันทร์ลายนี่ก็จะเป็นรูปปั้นยืนเนาะแล้วก็ แต่ก่อนเคยมีคนมาลักมาขโมยไปแต่ว่า เพิ่นก็กลับมาคือเก่าเนาะ แล้วก็ตอนนี้อยู่วัดก็เพิ่นกำลังสร้างเรือนครัวใหม่ตะกี้ที่เคยไปเก็บข้อมูลเนาะเพิ่นเพิ่นอยากสร้างเรือนครัวฮะตอนนี้กำลังเริ่มสร้าง ก็เพิ่นอยากได้บล็อกสามร้อยก้อนกับปูน ปูนแดงปูนแดงเท่าไหร่ก็ ปูนแดงหันสิบสอบปูนเขียวสิบสอบเนาะพี่น้อง ก็ ทิพย์ก็สิไปสั่งปูนแดงแล้วก็สิเอาลงไปให้เพิ่นเลย เนาะไปตอนนี้ เดินทาง สาวๆเรากำลัง ทาสีเรือนยังบ่ทันแล้วเทื่อพี่น้องแต่ว่ามัน ค่ำแล้วเนาะพักก่อน
อืมทางกระซี
ฝนก็ตก
รถผ่านรถ
หนาวก็หนาว
เทศบาล
<laughs> มื้อนี้ ตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยบ่มีแดด
นะ
มื้อเช้านี้ไปอั่นแก่งกอกมาหั้นละแม่น น้ำลัดทางพี่น้องเอ้ย <laughs> ตาย้าน
ไปแจ อยู่ไสเจอกัน อยู่ไสอยู่ไส ป้าทาง ป้าทางเขา ป้า
นี่ก็อยู่ ปะโธ่โหดขนาดเนาะทางเขานี่เนาะ อันข้อยอยากได้อันบล็อกสามร้อยก้อนกับปูนต้นหนึ่งส่งวัดพระจันทร์ลาย
มื้ออื่นพู้นแหละ
มื้อนี้บ่ได้บ่
บ่มื้ออื่นก็ มื้อฮื้อบล็อกมันหมดอันนี้ข้าวเอาหมดเลย
เออเออบ่เป็นหยังข้อยซื้อบ่อนใหม่ข้อยอยากได้มื้อนี้ พี่น้องบล็อกเบิดเพิ่นว่า บ่ได้มื้อนี้ โทรเบิ่ง ร้านอื่น เปิดแล้วได้นั่นได้เนาะอือฮึ
หานพุ่นเด้ หานกระบอนปั๊มน้ำมันทางพุ่นเด้
อยู่ไสเอ้ยเหนือหั้นบ่
อื้อ
ร้านนั้นก็สงสา ฮัลโหลสบายดี
ฮัลโหล
ไอ้อันนามีบล็อกบ่สามร้อยก่อน
นี่
อันแล้วก็ปูนปูนเขียวสิบปูนแดงสิบส่งตอนนี้เลยวัดพระเจ้าไล
ได้ได้
อันเป็นเป็นเงินเท่าไดหั่น
เที่ยวเที่ยวกับสามแสนเจ็ดแดงกับสี่แสนเจ็ด
เป็นจักพันไหลเงินมาเลยเด้อไหลเงินมาเลยสิได้เตรียมเงินไว้จักพันก็สามแสนเจ็ดบวกสี่แสนเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันที่บอกสามร้อยป่ะ
ดินบล็อกสามร้อยแมนเป็นเท่าใด
สามแสนเจ็ดบวกเนี่ยที่บอกตัวเนี้
โอเค
บวกห้าบวกกันบวกกันสี่แสนหนึ่งสิบ
สี่แสนสิบโอเค
บวกกันห้าแสนสี่
ห้าแสนสี่เป็นหนึ่งล้านอ่าเป็นหนึ่งล้านสามแสนสามพันเนาะ
อืม โดย
โอเคเอามาส่งตอนนี้เลยเด้อสิไปถ่ายอยู่วัด
โอเคโอเค
โอเค
มีเขา
หนึ่งล้านสามแสนสามพัน
ตอนแรกเจ้าเหรอ
บอกเอ้ยสั่งแล้ว
จ้าแล้ว
ตอนนี้สั่งบล็อกแล้วเนาะพี่น้องบล็อกสามร้อยก่อนปูนแดงสิบเป้าปูนเขียวสิบเป้ารวมเป็นอยู่หนึ่งล้านสามแสนสามพันเนาะยอดเรือหันคือเท่าไรก่อเจ็ดแสนเก้าสิบสี่เนาะอ่ะที่เรือกับที่ตืมใส่จะได้เป็นเงินทำบุญน้ำเพิ่นเพราะว่า <laughs> พี่น้องฝากเงินมาทำบุญนำลายเติมเนาะอ่าเอายอดเรือไปทำต่อให้เปิดอุทิศบุญให้เพิ่นเออซุมโตสิบริท่าขอบข้าวเคลื่อนไอ้แดงนี่บ่มันค่อยงามเนาะทั้งหลุมค่ะว่าได้ได้บุญมาบ่คำ
ถ้ากับถ้า
หรือสีขาวหันเอาสีขาวตัวปกตัวทางก็ได้ติ
อืมมาเออแดงสั่งต่าง
อ่ะตอนนี้หับสมเล็กมาหมดเลยพี่น้อง <laughs>
สวัสดีพี่น้องสวัสดีอันนี้ก็
สวัสดี สวัสดีนะลูกสวัสดีน้องนิว
เออสวัสดีลูกอ่ะ
สวัสดี
บอกบักตาเบิ่งไม่ออกให้นะ
สวัสดี พาน้องนิวขี่รถเพิ่นมักขี่รถคันขี่รถแล้วอารมณ์ดีรู้สึกว่าติดรถอ่อนได้ไปแวะสู่ติดรถก่อน
ขี่รถแล้วบ่หาย มีฝนตกบ่ได้ออกแต่บ้านเออ
หนาวแห้งนี่เนาะ
มื้อนี้
ออกบ่ได้เลย
บ่มีแดดเลยมื้อนี้
บ่มีแดดถ้าว่าแดดไม่เดียว
ป้าเห็นเขาแก้วปิ้งจีนปิ้งอันนั้น
อันนั้นบ่ เปิดแอร์ขึ้นได้ปะ แอร์
ข้าวจีบ่
อืม
แซ่บได้ข้าวจีทาไข่
เฮาก็กินถูกได้มื้อคืนนี่มันหนาวแห้งเนาะกินอันนั้น
ข่าวท่าขายบ่อยาก
ข้าว
อืม
ดิ
ทาไข่หมด
ไปซื้อมาบ่ซะ
กินอยู่
ซื้อไข่มาเฮ็ดอันนั้นกินอีกบ่
ปี
ปิ้งแซ่บแล้วก็ใส่มะเขือใส่ปลาแดกนะไอ้แก้ว
ปลาแดก
เออจีเวียงจันทน์
เนาะ
อยู่ในไข่เขาตีใส่ไข่เลยเด้
มีแบบปลาแดก นี่ใส่ไข่แล้วก็ไปปิ้งเขาให้มันชิ้นแข็งๆหน่อยหนึงแล้วจะเอามาจุ่มไข่แล้วจะไปปิ้งใหม่
อืม
เออ
ทำเม็ด
เอาใส่ปลาแดกเลยนะอ่าอ่าเอาโถงเอา
ดีใจเปิดแอร์ขึ้นไหนแน่ใจขาดเลย
อันนี้คากะลีนี่ แลนเดอร์
<laughs> นั่งทานในรถนะพี่น้อง
ปางแลนเดอร์
นะคนอ่านดู
งามลีนี่ตีนนี่เนาะ
มันเย็น
ขอบทราบว่านี่
บ่เย็นก็เลยเปิดแอร์ให้
เบิร์นคือสิคัก
รถจะแซงบ่ได้
บ่ได้ว่ะแต่ว่ารถขอบหน่อยก็มีบ่แนวนี้นะ
มาแล้ว
แม่นสิบแปดก็ใส่บ่ได้แต่ว่าคือสีนิ่มขนาดเนาะ
โบนิ่มเนาะ
นี่วะ
ยางมันบาง
หยัง
เออเนาะแมนย่างคือหน่อยนะเนาะ
ไปสองโล
อันนี้เท่าไรนี่จักแสน
วันเกิดถ้าเกิดเมื่อวานนี้ก็
ห้าแสนปลาย โอ้ก็บ่ได้ลื่นกันหลายได้นี่
วันเกิด
คันนี้ห้าแสนปลาย
วันเกิดถ้าเกิดที่สิบเก้า
อันนี้ก็สี่แสนแปดเลยลื่นกันหน่อยเดียว
หาได้สามโล
ฮะ
หาได้สามโลหาได้สองโล
สมพ่อฮะแหละมันจังขี่ลงแรงลงแรงอยู่ตอนนี้ถ้าเข้ามาส่งอันบล็อกอยู่เนาะเขาก็เลยมาแวะซื้อรถค่ะ
ตอนนั้นมันทำตั้งอยู่ที่
อ่ะขอบใจผู้คอยคือกันอยู่วะบ่คือวะ
ลูกคือฝรั่งเนาะ
สมัยฮะแมนบ่คือกันบ่บ่คือจังได้กระทายออกมาแต่คอยอือแมนนั่นแหละเนาะคืออยู่สะเว้าแนวนี้
เห็นไหม
โอ่งบัง
แม่น
ยังนะลูก
นั่งละ
ใช่
แม่
ใช่อ่าเด้อใช่ลูกใช่อันนี้
หมดแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ทรุดโทรมหลายแล้วเนาะเพิ่นยังบ่ได้บูรณะใหม่ตะกี้งามงามหลังสีเขียวเนาะมีกกโพเกิดอยู่ทง
มันก็จะโดนแล้วเนาะ โกโก้เจ้าว่ายังอยู่ที่บ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่
มีสีดานเลยเนาะโกโก้อยู่เทิงยอมบุญเนาะบ่ได้มี
ยังบ่ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองชนบุรีเนาะพี่น้องตั้งปีพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดยาแม่ทองวินเนาะเป็นคนมาสร้างยาแม่ทองวินก็คือภรรยาของประธานประเทศคนก่อนก็คือท่านไกรสรพรหมวิหารหรือว่าแฟนเพิ่นก็คือว่าคนที่อยู่ในเงินที่ว่าคนลาวใช้นี่แหละเงินกีบลาวฮอดแล้วเฮาฮอดก่อน
ฮอดก่อนเครื่องมาบ่
แต่ว่าบ่ได้เอาโดรนมาบินเนาะพี่น้องตอนนี้โดรนก็มาแล้วแต่ว่า
ฝนตก
บรรยากาศมันอันนั้นบ่ได้มันมันบ่สะดวกที่จะบินเนาะ <laughs> อันนี้เนาะพี่น้องหอพระเนาะแต่ก่อนหันก็เคยมาถวายมีเสากับมีไม้เนาะเพิ่นมาเฮ็ดอันอันนะหานพระซึ่งก็เป็นปัจจัยมาจากพ่อคันเงินสภามีไสจาก
เอาลงได้
ยู เอส เอ เนาะแต่ว่าไม้ให้มันอ่อนเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นใส่เป็นเหล็กเนาะตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปูนมาหอดแล้วเนาะพี่น้อง ป้ามือหลายเย็นเย็น ออกออก
เออ ไว้ไว้อยู่นี่ก็ได้นี่
โอ้เผื่อสัญญาสิคนลง
ฮะ
บ่อยากบ่ แม่นเอาปูน
เอาเอาลงรูปก็ได้
เอาปูนเอาปูนลงแล้วก็จึงเอาบล็อกไปลงพุ่น
อืมอืมลองเบิ่งว่าสิได้บ่นี่ อย่ามันเป็นนะ
และสื่อ
บล็อกเก่ากับบล็อกใหม่หั้นนะ
ยกได้ซะบ่รถเนี่ย
บล็อกเอ็นสร้างเฮ็ดเฮ็ดใหม่กับเฮ็ดเก่าฮะ
ยกได้
นี่คือว่าบล็อกเครื่องเติม
หน่อยก็มันด้วยเนาะเขาหาเงินนะ
อืม อืม จอดรถจอดรถ
เอาเลย
เอาไว้นี่แหละ
โอ้ตะกี้เป็นน้ำสางเก่า
ถือกัน
น้ำสางหันยังออกอยู่บ่น่ะเนี่ย
บ่ได้ใช้บ่ได้
น้ำสางโครงการได้อันนี้
แม่นใช้บ่ได้
แม่นเนาะ ลองหยองดู เป็นอะไรไอ้แก้ว เออหยอกไปโดนๆมันหักเศร้าติ
โอ้ ข้าอยากจอยมาเอาตัวนี้โลดนี่
ไอ้แก้ว มันเงี้ยก็หยกอีจังก็ติดตุหยกว่าที่นะ
เห็นบ่ในอัน
ยกบ่ได้ดอก
บาทอันนะฮะเห็นบ่
ผ้ามันคือฝืดขนาดนี้
พ่อยเห็นพ่อยมันเหียน ของโครงการ
ตะกี้เห็น โอ้แต่แม่นสงกรานต์สุพรรณิเมตได้นี่
กี้สร้างแบบนี้ละ อยู่อัน
เอช ไอ แอล
อันนั้นจะได้กะอันนี้
น่าจะแม่นโครงการตัวพอเฮ็ดตะกี้บ่จัก
แม่นแล้ว เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่มีแล้ว
คือคือวางหกนำง่ายบ่
โดย
คือบ่วางห้า
มาหาแบบเนี้ย
เอาวางห้านำยากบ่คิดว่าห้า
มันก็นับบ่ยากเนาะยามมันล่ม
เออคันห้าเอาคือบ่วางเจ็ดซะ
นี่ ความยากมันอยู่หก
อ๋อเอาซ้ำอันนี้เนาะ
มันซ้ำ บล็อก
อืม
เอาซ้ำบล็อกเข้าใจแล้วซะ
คือวางให้วางมันนี่ปกติต้องเรียน
แล้วก็ก็ กึ่งคิดว่ามันต้องมีหลักการหยังติมันจึงอันวางอันนี้นะเออเอาตามขนาดบล็อก
โดย โดยใต้ขนาดบล็อก
เออ
ก็บ่ตามโง่ย
อือ
ถ้าเราหามันก็ดมเนี่ย
<laughs> อ่าเอาความยาวคูณความกว้างให้ซ้ำ
มันยาวกว่าดิ
ปกติเขาคือวาง
มันก็สิ
เรียนกันน่ะนะ <laughs> ในวางให้วางวางให้วางมันอันนี้
อันนี้เทคนิค
<laughs>
อ๋อเฮ็ดคือเฮ็ดกล้องไผกล้องลาวซะให้หัวต้องได้ห้ามสำคัญแม่นบ่
โดยกล้องกล้องหนึ่งตรงไหนมันได้ห้าสิบ
อ๋อ
กล้องละห้าสิบ
กล้องห้าสิบ
โดย
แต่ละแต่แต่ละโรงงานบริษัทบ่คือกันเนาะ <laughs>
แม่น
อ่ะครบบ่ครบแล้ว
โดยแล้ว
<laughs> นับด้วยแก้วครบบ่แก้ว
นับบ่ไหว
<laughs>
แล้วยังบอกเขาเรียนนับยากเลย
อืมครบแล้วก็ครบสามร้อย
ไวเนาะ
หนึ่งล้านสามแสนสามพันนับดินบล็อกสามร้อยก่อนพันแปดห้าแสนสี่สิบ
เด้งเงินเหีย
ปูนแดงสิบสอบสี่สิบเอ็ดพันสี่แสนสี่ปูนเขียวสิบสอบสามสิบเจ็ดสามแสนเจ็ดสิบพันรวมเป็นหนึ่งล้านสามแสนสามพัน
ถึกน่ะครบบ่
เพื่อนยังไง
อ้าวกดกูจะตึง
ครบ
ครบบ่โอเคครบ
โดย
thank you หลายๆขอบใจอ่ะอันน่ะมาสรุปค่าใช้จ่ายแล้วพอดีเงินยังเหลืออยู่ก็เลยว่าเอามาสวยวัดเนื้อเนาะซึ่งเงินยังเหลืออยู่เจ็ดแสนปลายขน้อยก็เลยว่าเอามาสวยวัดเนื้อนี่ตอนนี้ก็ถือว่าเอาปูนลงเอาบล็อกลงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็คือบล็อกสามร้อยก้อนแล้วก็ปูนแดงหันสิบสอบแล้วก็ปูนเขียวสิบสอบซึ่งอันย่าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดเรือนครัววัดเนาะแล้วเพิ่นต้องการที่จะเอามาเทพื้นแล้วก็ก่อฝ้าเนาะก็เลยเอามาถวายเพิ่นเนาะซึ่งก็เป็นเงินที่เหลือจากเฮ็ดบุญมื้อนั้นมาสรุปค่าใช้จ่ายแล้วเงินยังเหลืออยู่เจ็ดแสนปลายเนาะแล้วก็ได้มาซื้อปูนกับซื้อบล็อกซึ่งก็คือราคาหนึ่งล้านสามแสนสามพันกีบเนาะก็เงินเหลือแต่ว่าบ่พอเนาะก็ทิพย์ก็เอาเงินอ่าทิพย์เติมใส่ก็เป็นถือว่าเป็นเงินของทีมงาน
ได้เด้อ
thip channel เนาะก็ช่วยทำบุญเนาะเพื่ออุทิศให้แฟนคลับที่ว่าเสียชีวิตไปนั่นเองเนาะซึ่งก็สิขออ่านรายชื่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะย่า โดย
ได้
อันรายชื่อมื้อก่อนเนาะที่ว่าเพิ่นฝากมานี่เฮาก็เอาเงินส่วนนี้มามาเฮ็ดกิจกรรมต่อก็คือมีพ่อสมรแล้วก็มีอ่าพี่บุญนำปิยะเกพี่วิระพงษ์วัดสะเลานากอกพี่กฤษดานุภกาแล้วก็พี่บุญนำโทมอาจพี่ลังสันละดมผึกแม่อำพรพ่อสวัสดิ์บริบริษัทสารบุญไส้พระสมทรายวสุวรรณพี่กิตติพงษ์พระอำนวยแล้วก็มีไอรีเคนเนาะจาก ยู เอส เอ อันนี้แล้วก็มีแม่พุทธวันจาก ยู เอส เอ แล้วก็มี เอฟ ซี น้องนีที่เพิ่นฝากมาบ่ประสงค์ออกนามแล้วก็มีพี่กุ้งคำไสยเสนแล้วก็มีพี่อุ๋ยอยู่นครพนมเนาะอ่าเงินจากกิจกรรมครั้งก่อนก็มาใส่ในครั้งนี้โดยเอาน้ำยามาเพิ่น
อาสาธุขออนุโมทนาทีมงาน thip channel เนาะพร้อมเพนโดยแฟนคลับพร้อมแฟนคลับมีปัจจัยจากแฟนคลับของแม่ออกทิพย์เนาะและแม่ออกทิพย์ได้มาถวายปูนแดงสิบสอบปูนเขียวสิบสอบและบล็อกสามร้อยก้อนรวมมูลค่าทั้งเบิดแม่นหนึ่งล้านสามแสนสามพันกีบขออุทิศบุญให้พ่อเกิดวันที่เสียชีวิตในวันที่รวมอายุได้ปีก็ให้ฮอดให้ถึงก็ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ด้วยเถิดก็ให้ไปเกิดบ่ดีถึงสุขถ้าตกทุกข์ก็ขอพ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดขอให้ทีมงานของ thip channel สุขุสุคนพร้อมด้วยแฟนคลับให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ได้ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้ด้วยเถิดขอให้สุขุสุคนมีความสุขความเจริญให้ทำมาค้าขึ้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีโชคมีชัยให้อยู่ดีมีแรงสุขุสุคนด้วยเถิดสาธุอาหพร
แค่นั้นบ่
แม่นจักหน่อย
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะมิวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติเอสิตังมติตังตุมังกีปาเมวสเมนสันตุสาเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโสติลโสยถาสัพพิติโยวิวันสันตุสาภาโรโควินันสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตนาสิเรสเนจังวุฒาปัญจานิโนจตาโลธัมมาวสันติอายุวันโนสุขังภา ลังญาตนามัทสิเมอากาสิเมยติมิตาสักขะจะเมเปตานังทักขินังทัสสะบุเปกตามานุสาลังนาหิลุนยังวสุโควายาปาลิเทวานานาตังเปตายามาตายาเอวติทันติยตายโย อายัญจะโคตกินนาตินนาสังคัมหิสุปาลิติตังติคาลตังหิตายสทานาโสโอปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนาบุสา จักตาอุลลาปาลัญจะภิกขุนามาโนปทินังตุมเมหิปุญญังปะสุตังอนาปากันติสาธุขอเป็นแต่ความสุขความเจริญพุทธหักษาธรรมหักษาสังฆหักษาอาก็ให้อยู่ดีไม่ให้สุขุสุคนให้มีโชคมีชัยให้ร่ำให้รวยสุขุสุคนด้วยเถิดสาธุ
คือว่าใหม่บ่เปิดหั้นนะ ไหลแล้วเนาะ
เลยแล้วเนาะ
ครับเนาะ
อ่าตอนนี้ก็ถวายบล็อกถวายปูนเป็นที่หมอยเนาะพี่น้องก็คือมูลค่าหนึ่งล้านสามแสนกีบหนึ่งล้านสามแสนสามพันกีบเนาะก็พอได้หมดเนาะเงินที่เหลือจาก ที่เฮาเฮ็ดบุญนำเพิ่นเนาะแล้วก็มาเฮ็ดอยู่ วัดเหนือนี่พอดีหมดเนาะพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ส่งเงินมาร่วมทำบุญนำเนาะส่งเงินบวกนี้ก็พอดีหมดเนาะพี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรวมทั้งแฟนคลับสุขุสุคนมีแต่สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาการกุงหุงเฮือนมุสุขุการกุงหุงเฮืองมุสุขุสุคนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ก็สิได้กลับบ้านก่อนเนาะพี่น้องสวัสดี